เริ่มแล้วสวัสดีครับเฮ้ยมิวปิดเพลง
คุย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 
ไหนอะ <laughs>
<laughs> เปิดคลิปมารอเลย
อะไรอะไร
อะไรอะไรกันโอ้โหแต่ละตัวกูเล่นแดมนี่ไหมเนี่ย โอ้เดดวูด
ขอเออ ไม่ไหวแล้วอะ
หมอหมอห้ามทวิเบตหมอห้ามทวิเบตเล่นตัวใหม่ไปซะ
ได้
เออ เอ้า
<laughs>
จีครับจีจีฮะจีจีฮะ
เฮ้ยเหมือนจีจีเหมือนเพเบิลสุดท้ายชนะขาดลอย
กูดเกมกูดเกมครับที
แอร์ติดแอร์ติดเหรอแอร์
ไม่ เดี๋ยวไม่มีตัวเลทแล้วสู้เขาไม่ได้
น่า
อย่าอย่าอย่ามาอ้างแอร์ดูว่าแอร์ชอบแล้วแอร์ติดแล้วใช่ไหม
ที่เรียกมาปวดรายการเขาปะเนี่ย
กูไม่ติดอ่ะเออ
หวย
เดี๋ยวมันไม่ชนะ
เอาไป
เอ้ยวันนี้แขกรับเชิญเยอะ
มา อย่ามาซึม
เป็นรายการอะไรวะเนี่ย
รายการคนเกรียนคนเกรียน HON ไง
คนเกรียน HON นะ
เออ ไอในฮาวเกนสุดอ่ะ ไม่ใช่แล้ว
ช่วง
<laughs>
ช่วงสู่ทาวินวอล์กกระต่อย
มิวจะออกจากเกาะวะ
ช่วง ช่วงศูนย์มันเทาแมทแมนกัดต่อย
แบทแมนกระต่อย
เฮ้ยแบบแบบนี้แบบนี้มันไม่มีแบทแมนและอัพอะไรก่อนวะเนี่ย
ฝั่งนู้นมีแบทแมนเลยแหวก
อัพแบ็กแมนด้วย
แบทแมน
ถามพี่พีท
เอาเนียนแคท เอาเนียนแคท
อัพหนึ่ง
อัพเนียนแคท อัพเนียนแคท
อ่าจัดไป
เอ้ ย
เอ้ยเอาไปตายเยอะ
เล่นแม่งไอสัตว์เกมต้องเป็นของกู
เฮ้ยขอเล่นขอเล่นเฮ้ยขอเล่นเดี๋ยวไปดูไปดูแมป
กด
จะกดทำไมกูจะเอาไปกันตอนนี้มันเห็นแม่งไงควย ไม่รู้เรื่องเลยพวกนาย
อ้าว
มีบอทสาม
เออเออเออ
สองเฮ้ยสองสามหนึ่ง
เออเออ
สี่
ไอ้เฮปเปิล
ลุกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮปเปิลเฮปเปิลอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยตายเออช้าจริงอ่ะ
เฮปเปิลเฮปเปิลเฮปเปิล โยนโยน
<laughs>
เอาแม่งกดโยนอ้าวเพื่อนเราหยุดทำไง ไม่ต้องหยุดไอ้แม่งเตะแม่งเลย แม่งหลุดแม่งหลุด
เฮปเปิลเอ้ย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 โหแอร์โดนเลย
เอาไอ้เหี้ยตามกูมาดิ
ไอ้ยี่เหี้ยแม่งบ้าปะวะ เฟิร์สบอลแบบโอ้โห
ผมนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นดีวอลให้เดี๋ยวเล่นดีวอลให้
แม่งโหดไอ้เหี้ย เราจะไม่ยุ่งกับดีวอนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นให้เอาอัพสกิลไม่ได้ช่างแม่ง
เอาไอ้
อัพสกิลไม่
เฮ้ยเอา
แม่ง
เอามันกลับบ้านไปไอ้เหี้ยแม็กโทรมาทำหอยเหรอ เฮ้ย
ปล่อยแม็กปล่อย
ไอ้เหี้ยแม็ก
แม็กปล่อยแม็ก
ไอ้ควยแม็ก
เฮ้ย
ช่วยกูทีไอ้เหี้ยแม็ก
เฮ้ย เขาเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเหี้ย ไม่ได้คิวอีกแล้วครับซึ่งฝั่งนู้นจะจีเนียกันใหญ่เลยนะครับ
อะไรวะเนี่ย
โอ้
ไม่
เออบวกกูบวกกูลบกูบวกสายยันสายประหยัด ไอ้เฮาคือสายยันเนี่ย รู้สึกฝั่งนู้นมันจะจีเนียกันหมดเลยเนี่ย
โอ้จีนี้ตั้งแต่ไปเปิดแล้วมึงเอาเข้าไปได้ไงน่ะ
<laughs> เทพปะล่ะ
ไม่เอา
ไอ้เหี้ย
เทพละเอานกไปล่อเฮเวนแม่ง skill สองโอ้โหโหดสัตว์ เฮ้ยนี่มันตัดต่อแล้วชัดอะ
มึงเห็นใจเขาหน่อยดิ อย่าเตะเขาเลย
เท่ว่ะตัด โอ้เคียตัดแล้วตัดแล้วครับตัดแล้วครับ
เอาเอาไอ้เหี้ยปังตาย
ตัดแล้วครับตัดแล้วครับ
เอาเสือกไม่ยิงอ่ะโหดละ
โอ้ยอย่า
นั่นไง โทรมาหาคนอื่นไม่พอโทรมาหากูด้วยโอ้โห
อย่าทำค่อย
อย่าทำคอยอย่าทำคอย
เหี้ย
อย่าทำคอยไอ้เพเบิร์ดนั่นแหละมานำงดแล้วบวก
เอาอะไรนะ
บวก
ไอ้ปังตายอย่างรวดเร็ว
แหม บิน
บวก
ดีได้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 
อ้าวไอ้เหี้ย วิ่งเข้าไปดิ
เฮ้ยเฮีย
เออ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย โลโก้
sorry
เลยจัดทิ้งเฉยเลย
อวยอะไรเนี่ยเอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาโมโหไอ้สัตว์เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะมึงอะผิดเหี้ย กูก็วินบล็อกได้
ไปแล้ว หมอไปแล้วช่างหัวแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย ผมจะไปหาพี่สเกลอะ
มาแล้ว
เอาเกาไปไหนแล้ววะ
ไปไปนัดไปนัดเอาไปนะ
เกาหายว่ะ
เฮ้ยพี่สเกลครับ
แอมโดดดี
เอาตัวไหนอะ
ตัวไหนก็ได้สไนอ่ะที่มันมีปืนสองอันอ่ะโดดไปเลย
ตัวที่อร่อยอะ
สไนอ่ะสไนอ่ะสไนอ่ะ
อู้อู้อู้ เออ
เหี้ยโดดแล้วไม่ได้คิวกลับบ้าน
นี่โดดลาดแม่งเหี้ยไม่ไหวแล้ว ขอทางนี้กันครับจะตายแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่สเกลพี่สเกล
เอาพี่ตะเกาเรา เอาอีกแล้วจีเนียสไทยแลนด์มาอีกแล้วครับ
ไทยแลนด์เกมโชว์อึ๊บเอ้ยไม่ทัน
วอร์ดแม่งตุยอีกแล้ว
เฮ้ย อะไรโดน skill หนึ่งผมตายเมื่อกี้ไม่ได้ตบเลย
จอบร้านเนี่ยจอบร้านจอบร้านจอบร้าน
กลับบ้านอะไรงอนงอน
เฮ้ย
เออ
โหอย่างเหี้ย อย่างเหี้ย
<laughs>
นี่นะครับเราจะเป็นเราจะวิญญาณที่แม็กมาแทน
กูออกไปเสี่ยงตายมึงเข้ามารัด รัดกูหน้าด้านเลย
เราก็ไม่คิวไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
นาน
ยิงอีกทีเดียวก็ได้แล้ว
แต่พี่ไม่ตีอ่ะ
เฮ้ยพี่สเกลพี่สเกล
เชี่ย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 ยังไม่อยากตายครับ
เกล ปังวาด
ขอทางขอทางกู
เฮ้ย
เกล
โด
กูขอกูขอกระโดดไอ้เหี้ยกูขอกระโดดไอ้นั่น
โอ้ยไม่เอา
เอาแอร์แม่งบ้าอะไรเนี่ย ขอขอกระโดดใช่ไหม
กระโดดไอ้เหี้ยกูกระโดดไม่ทัน
ขอกระโดดขอกระโดด
โอ้
เดี๋ยวกูโดด เฮ้ยกูต้องไปลาด ไม่ได้
แต่
โอ้โอ้อย่า ปีน
โอเคจะตายแล้ว ฟินสัตว์อะโอ้ไล่บวกไล่บวก บวกบวกลบลบบวกบวกไอ้เหี้ย
ที่เบอร์
เก็บ double damage มันเก็บนี่วะมันเก็บหรอเก็บหรอเก็บหรอ ไม่เอาไม่เอา
บินไวครับบินไวตุบตุบตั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 บ ไม่เอา
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไอ้สัส
เราต้องเป็นคนดีกันทุกคนนะเริ่มเกมใหม่
ฟังไม่ฟัง
ฮะ
มายืนตรงหน้าว้าไปจะบิงเข้า
อะไร
เฮ้ยฆ่ามิวแม่งเลย
นี่อะไร
เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ
เด็กตุยเด็กตุย
เฮ้ยปังพรุ่งนี้แม็กไปใช่ป่ะกูจะแกล้งแม็ก
เกาเกา อลาสก้า
ไม่รู้
กูจะให้แม็กวิ่งหลายๆรอบ
แอบตีตีตี
<laughs>
โอ้ว่ะ
นะ เหี้ย
เอ้ย
เออ
ไม่
เออ
อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยแค่
แข่ง แข่งนักกระโดดไอ้เหี้ย
ไม่เอา
อืม เอ้ยไม่
เออ
กะ
โอ้ยแรก
ยา
โอ้โอ้ย
ไม่ตอนไม่ช่วย
จะตายแล้วเกือบตาย ไม
เอ่๊
ไม่เอาตาย
จัดเราต้องไม่ตายใช่ไหม
กูเลย
เกิดอะไรครับ
ไอ้เหี้ยบอดตายไปดิเอาดีวอมาดีวอมาดีวอมาทำอะไร
ไม่ได้
เดี๋ยวเราค่อยดีนายเขาเดี๋ยวเราค่อยดีนายเขากัน
พี่บอลเอาไว้
มีทางมีทางตายแล้ว
กูอยู่ในสกายเปล่าวะ
ไม่อยู่เหรอ
สองสอง
กูจะไปรู้มึงไหมอ่ะ
เอาไปแม่งตีหวานเพื่อนทิ้งเย็ดโด
เฮ้ยพี่สเกลพี่สเกล
นี่เนี่ย
พี่สเกลมาแล้ว
ตัดตัด คุย คุย คาวาอิ
<laughs>
คาวาอิ ออฟ
ไอ้สัตว์อย่ามายุ่งกับเกากู ไอ้เหี้ยเกากู
โอ
เฮ้ยเอาอะไรเอา skill อัพมั่วไม่สนใจ
้ เออรีวอลเกอร์เก็บ skill เหรอ
<laughs>
แอบ
ไอ้เหี้ยกูจะ
แอบ
จะ
แอบอีแอบ
แขนแขน
ตบ ตบแล้ววิ่งหนี
ได้ไม่ได้หรอกพีเดเตอร์
ลองกระโดดล้านก็ได้วะ
ตาย
ตายตาย
ไอ้เกาเจ็บจัง
เหี้ยตบไม่แรงพอตายเลยโอ้
มีเกามีเกามีเกา
อู้หมอฮุก
เฮ้ย
โอ้หมอตัวไม้พ่อมึงดิ
โอ้ยได้อันตีไม่โดน
วายพ่อ
อะไรกันเนี่ย
พ่อของฉันแล้วโย
เอาไอ้เหี้ยนั่นใครอะ
ไม่ของ
เออ
เออ
ผม
นั่นแหละรีวอลเกอร์โดนล้านอย่างเดียวเฮ้ยเฮ้ย
ร้านอะไรอ่ะ เราไม่ได้ร้านนะ
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่ง
เฮ้ยลูนลูน
รอกูรอไอ้สัตว์
เฮ้ยมีสเกลมี
เฮ้
ไอ้เหี้ย
สเกล
แอบไปไหน
อู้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 
อ้าวอ้าว งีดงีดแต่มึงงีดแต่ดิ้
อู
ขอให้แม่งตายไอ้สัตว์
ตายผมมีเวล
นี่มัน งีดแต่ดิงีดแต่ดิตีแล้วหาย
เออ
โอ้ย อีวอลเกอร์ทำไมตีแรงจังวะ อ้าวไอ้เหี้ยไหนอ้าวไอ้เด็กดอก
อะไรอะไรเอาตาย
เอาตาย
เอ้ยกูไม่ตาย
พี่สเกลทิมพี่สเกลทิมจึกอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยสเกลกูเล่นเอง
เอา เอาจีเนียสอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไปนู่นทำไมอ่ะ
เสร็จผม
จีเนียสไทยแลนด์เยอะว่ะไอ้เหี้ย
ของผมไม่
ไม่เออ
อะไรของมันวะ งง
ทำไมคนจีเนียส
ปวดท้องว่ะ
กูไม่ยอมไอ้สัตว์กูโหด
ไกด์มึงก็เข้ามาสิครับ
กูแดกไก่แล้วกูชอบไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วกดเขาทำไมอ่ะให้เขามีความหวังเหรอ
กูหัวไอ้สัตว์กูไม่หัวไม่หัวกูไม่แอด
ไม่โอ้โหโอ้โหยัดเต็มตาย
ตู้
เย่ไอ้เหี้ยอย่าหนี
ไม่มีใครคิดจะช่วย
หน้านี้ อย่า
เก็บ skill ไปหมดเลยตายไม่ใช่
เฮ้ยมันออกอายมานะเว้ยอย่าดูถูกมันออกอายมาเฮ้ยขอลุ้น
ใคร ใครออกอ่ะ
ใครออกอายอ่ะใครออกอ่ะผมอยากได้
เพเบิลเพเบิล
เพเปิลไอ
เฮ้ยกูขอ
ไอ้เหี้ยโอ้เพเปิลไอ
เฮ้ย
ไปอีกแล้ว
ไปพี่สเกล
เอื้อโดนกัดเจ็บอดีตมึง อ้าวไอ้เหี้ยเก๋าสิทธิ์กู
พี่สเกล
มึง
ไอ้เหี้ยเก๋าสิทธิ์กูขอร้องเฮ้ยพี่
โอ้โห
พี่ต่อหลัง
โอ้โห
พี่ไปต่อหลังผมเลยไป
เฮ้ยหมอหมอคิวเพเบิลนั่นหน่อยดิเพเบิลแม่งอายอยู่อะคิวหน่อย
ของผม
ที่มึงแย่งกระเกามันอยู่นะไอ้เลนตรงกลางไม่มาคิว
เอ้ย
พี่อะไรวะพี่
โอ้ย
มีการเสียสละไหม
โอ้ย ข่าวอ่ะ
เฮ้ย
นั่นไงมุกกูอีกแกเออโอ้โหตูมตายตาย จะตายแล้วครับ กูตายครับ
เย้ มิวตาย
เดี๋ยว
แม่งออกอายแล้วกูจะทำไงดี
บอกเกาดิ
เปิ้ลแม่งก็อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยแม่งหายหัวไปไหนไม่รู้
หมดแล้ว
เฮ้ยรอกูก่อนดิเอ็มมาเล่าอ่ะ
อือ อือ
ตาดหมด
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสเกลสเกล
เฮ้ย
กูเห็นพลังงานกูเห็นพลังงาน กูเห็นพลังงาน
ว่า ไม่
พลังงาน พลังงาน พลังงานพลังงาน
ไม่ทันเหรอ
อะไรของแม่งวะเนี่ยแม่งเล่นเฮียอะไรเนี่ย สิบเอ็ดตายสุกเล่นเฮียอะไรเนี่ย
เอาสิบเอ็ดตายศูนย์ใช่เหรอ
ศูนย์สิบเอ็ด
มันไม่ใช่ศูนย์ตายสิบเอ็ดหรอ สิบเอ็ดตายศูนย์มันจะ immortal แล้วนะใช่เหรอ
เอาก็ไม่จะอิ่มมึงมึงจะอิ่มเออ
ตายหกรอบแล้ว
เอออ่า
immortal ไม่ได้ครับโดนไอ้เหี้ยไมดาคิวคิวหนึ่งโคตรแรงเลย เบิร์นแม่งอายคิวหน่อย นะคิวหน่อยแอม
บ้าน มึงก็ปากหวานรอบแล้วให้มันตีหวานแล้วมึงก็จะคิวก็จบแล้ว
นั่นแหละกูได้คิวแล้วไอ้สัตว์มึงไปไหนมึงไปไหนอายใช่ไหมไอ้สัตว์
ถือไอเองเลยไล่เก็บเกาไล่เก็บเกา
ปล่อยเพื่อน ไอ้เหี้ยปล่อยกูหนีไป
จะแบบว่าเบ
ตาย แน่ไม่ช่วยกูเลย